เมื่ออายุมากขึ้น ภูมิคุ้มกันในร่างกายก็เริ่มลดลง ทำให้มีโอกาสเสี่ยงรับเชื้อโรค และเกิดการเจ็บป่วยได้ง่าย การฉีดวัคซีนป้องกันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ไม่ควรละเลย วัคซีนที่สำคัญที่ควรฉีดสำหรับผู้สูงอายุมีอะไรบ้าง 1. วัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่ 4 สายพันธุ์ ควรฉีดอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง เพราะในผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว มักจะมีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคแทรกซ้อนอย่างรุนแรงได้ง่าย เมื่อติดเชื้อจากไข้หวัดใหญ่ และยังเพิ่มความเสี่ยงในการเสียชีวิตอีกด้วย 2. วัคซีนปอดอักเสบ ในผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป หรือในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ควรฉีดวัคซีนชนิด 13 สายพันธุ์ก่อน และปีถัดไปควรฉีดวัคซีนชนิด 23 สายพันธุ์อีก 1 เข็ม เพื่อป้องกันและลดความรุนแรง หากติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนล่าง เพราะหากผู้ป่วยติดเชื้อจนเกิดโรคแทรกซ้อน จะทำให้ยากต่อการรักษาและเสี่ยงเสียชีวิตได้ 3. วัคซีนโรคงูสวัดควรฉีดในผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน 1 เข็ม โรคงูสวัดเกิดจากไวรัสชนิดเดียวกับโรคสุกใส ที่เมื่อหายจากโรคสุกใส เชื้อจะยังคงอยู่ในร่างกาย เมื่อร่างกายอ่อนแอลง หรือเกิดความเครียด ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ โรคงูสวัดจะเริ่มแสดงอาการออกมา ส่งผลให้เส้นประสาทอักเสบ ปวดแสบปวดร้อน และยังสามารถทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนที่รุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิตได้ 4. วัคซีนบาดทะยัก คอตีบ ไอกรน ควรฉีด 1 เข็ม จากนั้นกระตุ้นด้วยวัคซีนป้องกันโรคบาดทะยัก คอตีบ ทุกๆ 10 ปี เนื่องจาก 3 โรคนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่สามารถติดต่อกันได้ผ่านการสัมผัสจากสิ่งแวดล้อม หรือผู้ป่วยที่มีเชื้อ และอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วยที่เป็นบาดทะยักก็สูงขึ้นในทุกๆปี การฉีดวัคซีนป้องกันจะทำให้ไม่เกิดโรคเหล่านี้ได้ 5. วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีในผู้สูงอายุ 64 ปีขึ้นไป ควรฉีด 3 เข็ม ฉีดเข็มที่ 2 ห่างจากเข็มแรก 1 เดือน และเข็มที่ 3 ห่างจากเข็มแรก 6 เดือน เพื่อป้องกันตับอักเสบที่รุนแรง จนอาจลุกลามพัฒนากลายเป็นโรคมะเร็งตับได้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และส่งคลิปดีๆ ไปให้คนที่คุณรัก ผู้ที่สนใจเข้ารับการตรวจสุขภาพ ติดต่อศูนย์ข้อมูลสุขภาพ โรงพยาบาลธนบุรี โทร 1645 กด 1 ต่อ 2005-7 นะครับ